นะฮะ
ก็ไปเจอตึกนี้ที่เขาบอกว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดของชิคาโกเมื่อร้อยปีที่แล้ว
เออเมื่อร้อยกว่าปีร้อยกว่าปี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราต้อยกับต่อต่อมาอยู่ที่ชิคาโกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เช้านี้เดี๋ยวเราไปหากาแฟกัน
อืม
ไปค่ะ
เช้าวันแรกนะครับ
ใช่
ไม่มาที่นี่กี่ปีแล้ว
โอ้
ชาติหนึ่ง
<laughs> นานมาก
นะ คือไม่ใช่ไม่มาที่นี่นานมากนะแต่ว่าชิคาโก้เนี่ยเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
อือหือ
มาดูซิว่าทำไมเราถึงมาชิคาโก้
มีแต่ตึกสูงๆ
อืม
ทริปนี้สองต่อนะครับ พาบินลัดฟ้าลัดฟ้ามากๆนะครับ มาที่ชิคาโกหนึ่งในไม่กี่เมืองนะครับ ที่คนไทยร้องเพลงได้ครับชิคาโก้นิโก้จริงๆตะลึงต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 ึง เช้าๆแบบนี้นะครับสองต่อพาไปหากาแฟให้สดชื่นกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวนี่คือ
Toast อะโวคาโด
อ๋ออะโวคาโด อืม น่ากินเนอะ
อืม
ร้านสตาร์บัคนะครับที่ชิคาโก้
นี่ไง
อ่าส่วนอันนี้ก็แถมให้
เฮ้ยเขาแถมให้อีก แถมให้อีก
น่ารัก คนเยอะมากครับขอบคุณครับ คนเยอะมาก นี่ขนาดเก้าโมงเช้าเองเนี่ย คนเยอะจริงๆ
พี่ปุ๋ยไปเลือกเมนูไหม
ไม่เป็นไรลูกกินอะไรก็ได้นี่ก็โอเค
แต่เมื่อกี้ที่น้องรุ้บอกที่อันแรกก็ไม่มี
เออก็ที่รู้บอกอีว่าเอ๊ะมันไม่มีในตู้
เขาบอกยังไม่ถึงเวลามาบอก
แล้วเยอะอะไรอ่ะ
ก็เอาครัวซองเอาครัวซองให้กูด้วยนึกว่าไม่มี
ก็บอกแล้วว่าเขาไปกูไม่ต้องก็พูดไม่รู้กี่รอบไม่
ไม่ต้องแล้ว
หนูบอกว่ามีแต่กาแฟคาปูชิโน่
ฟัง หนูบอกว่าไม่เอา
เอาลองดู
แต่เบสสั่งอะไรอ่ะ เออเบสมันสั่งที่หนูอยากกิน พี่เก็บไว้ใช้ได้แล้ว
เนี่ย
เหนียว
เหนียวก็มันไม่รอแล้วไง
มันก็เหนียวเดี๋ยวมันโทสไง
แล้วก็
เออ
อะโวคาโดเปรี้ยว
เหรอ
ไม่นะ
ๆจริง
คือซอสหรือเปล่า
เปรี้ยว
ลองดู
อ่า
ที่เมื่อกี้พี่ต้อยบอกไง
อืม
อะโวคาโดจะดูว่าเปรี้ยวขนาดไหน
อืม
อุ้ย
แทบไม่ได้นอนเลยกลัวกลัวมาไม่ทัน
<laughs> มีกล้องเนี่ย
แต่ไม่เป็นไร
อืม
ไม่ได้มันธรรมชาติ มันเป็นอย่างนี้เลย
นี่ไง ค่ะ อันนี้นะคะไม่ใช่เป็นหินเฉยๆนะ
อ่า
เขาเอาคือเขาไปประเทศไหนเขาก็จะเอาหินประเทศนั้นมา
อ่า
เพื่อมาทำตึก
ข้างล่างเนี่ยมาจากพีระมิด
พีระมิดอียิปต์
อ่าอียิปต์
อันนี้ Cathedral of Rome
อ่าฮะ จากโรมอิตาลี
เซนต์ปีเตอร์นะคะ
อ่าฮะ
อันนี้
อันนี้ก็จาก
ชาโพ
Cambodia กัมพูชา
คาโบเดอ่า
นะครับมาจากอังกอร์
อ่า
เออ
ก็เมืองอังกอร์นี่มาจาก
เออ
เป็นชนี
ใช่
ชิลี
ฮินดู
อินดู
วัดฮินดู temple นะครับ
วัดฮินดู temple
ระหว่างทางที่เราจะไปไหน
จะไปสวนสาธารณะ
สวนสาธารณะของชิคาโก้นะครับ
เห็นอย่างนี้นะ อากาศเย็นนะ
นะคะ
ใส่ถุงมืออีกโถนิ้วนะ เอาไม่อยู่เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือ
เย็นกับสวิตไหมคะ
เหมือนกัน
เหรอโอเคป่ะ
เหมือนกันแต่คนละแบบ สวยเนาะ
สวยของค่ายตึกเนี้ย
ตึกทรัมป์
อดีตประธานาธิบดี
ตอนนี้กำลังลงแข่งใหม่
อ่าสหรัฐ
ลงแข่งชิงประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ
อเมริกานะครับ
ปีปีปีหน้านี่เนาะ
ใช่ ปีนี้
ปีนี้ใช่ไหม
สองพันยี่สิบสี่
อ่า
สิ้นปี
กับกับใครนะ
เอ่อโจไบเดน
ใช่ก็ดูแล้วกันว่าใครจะได้นะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ เห็นคนที่อยู่ที่นี่ก็บอกคู่ขี้มากตอนนี้นะ
ใช่ห้าสิบห้าสิบ
ใช่ อือฮึสวยสวยสวยของที่บาดเจ็บจาก Apple
แอปเปิลหูฟังหูฟัง
อืม หูฟังแต่ถ้าเกินกันนั้นเดี๋ยวต่อเอาเองนะ
แอร์ AirDrop AirDrop
อันนี้เราก็มาเจอนี่ Museum of Ice Cream
Museum of Ice Cream คนเข้าแถว
ดูดิ
คนเข้าแถวคือด้านทางนู้น
อ่าฮะ ใช่
ออกด้านนี้
แล้วก็วนไป
แล้วเขาก็มีของขายทุก
ตอนออกมาก็จะมี souvenir
เอ่อ ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมด
นะครับ นี่เป้าหมายเราตอนแรกคือสวนสาธารณะจะได้ไปไหมเนี่ย
เออ ไม่ได้คงไม่ได้ไป ก็คงไม่ได้ไป
พาเล่นเบาๆ เดี๋ยวตอนเย็นพาล่องเรือนะ
เออ ใช่
โอเคแล้วเดี๋ยวกลางวันจะกินอะไรยังไม่รู้เลย
ก็เดี๋ยวให้คนท้องถิ่นเขาพาไปกิน
อ่ะเดินไป โอเค
รู้หรือไม่นะครับชิคาโกเป็นหนึ่งในเมืองที่ครบครันที่สุดนะครับ ทั้งเรื่องความสะดวกสบาย ความปลอดภัย สังคมแวดล้อมและค่าใช้จ่ายครับ
เจอแล้วเจอชื่อป้ายแล้ว เมื่อกี้เห็นแต่ไกลๆนะ ที่เราบอกเมื่อกี้นี้ใช่ไหมอ่าของอดีตประธานาธิบดีนะครับ
ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆ
อ่าตอนนี้เราจะไปสวนสาธารณะแล้ว ชื่อว่าอะไร
ยังไม่รู้เลย
<laughs> มาคราวนี้เรามาเป็นผู้ตามนะครับ ให้พี่เบสเป็นหัวหน้าหัวหน้าทริป
หน้าไกลทัวร์
อ่านี่
ชิคาโก้นะครับได้รับฉายาว่าเป็นเมืองที่มีลมพัดผ่านตลอดเวลานะครับที่เป็นอย่างนั้น เพราะตั้งอยู่บนฝั่งทะเลสาบมิชิแกนในรัฐอิลลินอยส์บริเวณมิดเวสต์ของอเมริกานะครับ จะบอกว่าที่นี่อากาศดีตลอดทั้งปีนะครับ ร้อนสุดก็ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง
นี่ก็เป็นสวนแล้วก็มีดนตรีด้วยนะครับพี่ต้อย เนี่ยเห็นไหมแล้วข้างบนเนี่ยก็เป็นลำโพงนะครับ
น่าจะโพส
เป็นสายเลย นะฮะ
เออใช่
เหมือนแบบเป็นดนตรีในสวน ครับ นี่จะเป็น National Park นะ
เออนี่ไงต่อของโค้งนี่
ก็ใช่ไงมันต้องถ่ายใช่
นี่
ใช่ กลมๆเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะ อ่า นะครับ ก็เป็นส่วนเดียวกันนะครับเป็นสวนสาธารณะแล้วเขาก็จะมีงานดนตรีในสวนนะครับ เขาก็ ทำลำโพงเห็นไหมฮะ เป็นวิ่งเข้าไปเลยนะครับ คือใครอยู่ส่วนไหนก็จะได้ยินเสียงชัดเหมือนกันหมด นะครับ
MillenniumPark นะครับเป็นสวนสาธารณะที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆ เพราะมีส่วนของเวทีและที่นั่งนะครับ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองที่มีบรรยากาศดีมากๆนะครับ เป็นสวนสีเขียวที่ล้อมรอบด้วยตึกสูงนะครับ เหมาะสำหรับพักผ่อนและออกกำลังกายครับ
ไปไหนพี่ต้อย เป็นสัญลักษณ์และป้ายชิคาโก้นะครับ เพราะตอนแรกก็เดาเอานะว่าเป็นป้ายโรงหนังก็จริงๆอะนะ คนเขาบอกคนที่อยู่ที่นี่บอกว่าใครมาต้องมาถ่ายไว้บอกทำไมต้องถ่าย เขาบอกว่ามีป้ายเดียวที่เขียนว่าชิคาโก้
นี้นะคะก็เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส
ชื่อ
ชื่อ Le Grand de Boucherie
เป็นเป็นอะไรเป็น
La Grande
เดอะเดอะลาซอง
เอามาทำอะไรเป็น
de
เออ
La Grande
เดอะโบซอง
เอามากิวกับอะไรอีกอัน
Boucherie
ไม่ใช่อ่านโบซองไม่ใช่วิเลเดอ เออบูเชเล่
La Grande Boucherie
อ่านไปดูนี่อ่ะชื่อร้านนี้ชื่อร้าน
นี่
นี้
This is the menu
อ่า นะครับอ่า
menu
เดี๋ยวดูนะว่าเราสั่งอะไรบ้างต้องจองนะที่เนี่ย
จอง
นะฮะเพราะคนเยอะมาก
ที่ป้ายเดียว ทุกก็
เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ อืม ในเมืองชิคาโก
ระวังร้อน
สลัดมาแล้วสลัดก็เก๋นะ
เก๋ทำเป็นแบบดอก
เออใช่
พอดีคนเลย หกตัว
อ๋อต้องหั่น
ใช่
มันเป็นดอกมาเลย
แล้วก็เหมือนใส่ปลาตัวเล็กๆนะ
แคทรีเรียนแบบ มาเป็นช่อเลย
เป็นช่อเลยอ่ะ
เออ
น่ารักดี
หั่นลำบากด้วยนะ
มาเป็นหัวเลยอ่ะ
เออ ไปอย่างนี้
อืม อืม
อืม เอาน้ำเอาน้ำซีฟู้ดมาป่ะ
แล้วก็นี่ก็หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
ส่วนนี้ก็
เอสตาโก
escargot เป็นหอยหอยที่แบบฝรั่งเศสต้องกินอ่ะ
โอ้ หอยฝรั่งเศสหอยทาก
หอยทากอ่ะเออ
บ้านเราก็ไปหาตามป่า
ที่เกาะต้นไม้
เปรี้ยวใช่ไหม
เอาน้ำมาปะ
เอามาโอเคนะครับ นี่ก็เป็นเมนูที่เราสั่งนะมีอีกเดี๋ยวค่อยดูนะอะไรนะครับ
วากิวเบอร์เกอร์ครับ
วากิวเบอร์เกอร์แล้วของแบงค์ล่ะ
ก็บูชรีบูชรีเบอร์เกอร์
เออเบอร์เกอร์ original เบอร์เกอร์อันนี้ก็ scallop
แกหรอก
ของพี่ต้อยก็
แซลมอนกิว
แซลมอน ส่วนนุ่นก็
สเต็กเนื้อ beef
สเต็กเนื้อ
สเต็กเนื้อ
อ่า
สเต็ก beef beef steak
อ่าพี่ต้อยกินของตัวเองก่อนแซลมอน กรุณาใส่แว่นด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนตาเตอ
อากาศเปลี่ยน
ตื่นมาตาอย่างกับหมีแพนด้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้อยจะโชว์หน้าจริงเดี๋ยว จะตกใจกัน
เหมือนหมีแพนด้ามากเลย
อ่า
เบสขอ เผื่อกับพี่ไฟ
สุกดีนะ สุกแบบที่เราตั้งใจ
เขาทำมาสุก
อ่า สุกแต่นุ่มใช่ไหม
อืม
แล้วนี่ก็ scallop ลองดูไหมอ่าพี่ต้อยลองดูหน่อยนิดนึง เพราะเราให้แบงค์สั่งให้สุกๆเลย เพราะบางที่อ่ะ ชอบให้ข้างใน
ไม่สุก
ยัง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  ยังดูแลหน่อยหน่อย
รู้สึกมานี่นะ
อ่า
คอเราจะแคบลง
ใช่คอแห้งอากาศเปลี่ยน
มัน
หืม
มันใส่แว่นดูไม่รู้เลยว่า สุกไม่สุก
อ่า ไม่อยากเน้สุกมาก เพราะดูรู้เลย โอเคนะครับ นี่ก็เป็นมื้อกลางวัน มื้อแรกของเราเนอะ ชื่อร้าน
เลอบิชอง
เลอแกน
โบ
บิชอง
เมอร์ชอง เมอร์ชอง ชี้ไป
หลังจากอิ่มเสร็จแล้วนะคะ
นะฮะ
เราก็จะเดินไป museum
นะฮะ
ก็ไปเจอตึกนี้ที่เขาบอกว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดของชิคาโกเมื่อร้อยปีที่แล้ว
เออเมื่อร้อยกว่าปีร้อยกว่าปี ตึกสีน้ำตาลเนี่ยครับ แต่ตอนนี้โดนแซงไปเรียบร้อย หลายขุม
ตึกสูงที่สุดในเมืองชิคาโกนะครับ มีชื่อว่า Willis Tower นะครับ เดิมชื่อว่า Sears Tower มีความสูง หนึ่งร้อยสิบ ชั้น สูง สี่ร้อยสี่สิบสองจุดสาม เมตรนะครับ เปิดใช้งานในปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก ปัจจุบันนะครับ สูงเป็นอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกครับ
แล้ว พิพิธภัณฑ์ของชิคาโก้
Drawing for right
ครับ สัญลักษณ์คือสิงโตเขียว
สิงโต
เมื่อกี้แบงค์บอกสิงโตเขียว
อ่า
ไปเดินไป
สถาบันศิลปะแห่งชิคาโก้นะครับ คือตึกด้านหน้าที่เห็นครับ เข้าไปเที่ยวด้านในกันครับ
บริเวณด้านในแล้ว
ใช่
อ่า
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ให้ต่อ
อ่าฮะ
ใส่ไป
ก็มีพวก souvenir
เขาข้างในเขาก็มี souvenir ขายนะคะ
นะ ใช่
พวกแก้วพวกอะไร
นี่ไงเห็นไหมที่บอกสัญลักษณ์สิงโตสีเขียวเห็นป่ะ นี่ไง
อ๋อเนี่ยเหรอ
เอ อ เมื่อกี้ที่แบงค์บอกไง เนี่ยครับ ก็เป็นโอ้คนเยอะเนอะ พอดีวันนี้เรามาวันหยุดไง
สถาบันศิลปะแห่งชิคาโกหรือ เอ ไอ ซี พิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใหญ่เป็นอันดับสองของอเมริกานะครับ ที่นี่รวบรวมผลงานศิลปะยอดนิยม โดยศิลปินระดับตำนานมากกว่าพันชิ้นเลยทีเดียวครับ
นะทุกอย่างก็เป็นโลโก้สิงโตเขียวหมดเลย นะทั้งรูปปั้น ทั้งที่ที่ทับหนังสือนะ
อืม
นะครับ
เดี๋ยวที่ห้อยก็สวยนะ
อ่า
ไม่รู้
ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด ภาพถ่าย ภาพพิมพ์นะครับ ข้าวของเครื่องใช้ รวมถึงวัตถุโบราณจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ โดยพิพิธภัณฑ์นะครับ มีชื่อเสียงในด้านการเก็บรักษาและจัดแสดงผลงานจิตรกรรมแบบ Impressionist และ Post Impressionist ครับ
รูปนี้นะ เป็นรูปที่ดังที่สุด นะครับสมัยสงครามโลก ของฝรั่งเศสนะครับ ดังที่สุด อืม ใช่ไหม แบงค์รู้ข้อมูลป่ะ รู้ข้อมูลรูปนี้ไหม
อ่าไม่ครับ
ไม่รู้ใช่ไหม เบสรู้มากกว่า อ่า
เดี๋ยวไปดูว่าใครเป็นคนเขียน
อ่าฮะ คนเยอะมากนะ ถ้าภาพกระดึกกระดึก ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะมือแบกของหลายอย่าง
เทปแรกที่ชิคาโก้นะครับ อากาศดีภาพสวย น่าเที่ยวมากๆ เที่ยวไปกับสองต่อทริปอเมริกา ติดตามชมกันได้เลยครับ